อ่านพระวินัยปิฎกคัมภีร์ที่สี่จุลวรรคเล่มหนึ่งว่าด้วยกรรมขันธกะ กัณฑ์ที่แปดคัมภีร์จุลวรรคว่าด้วยกรรมขันธกะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ เตนะสมเยนะพุทโธภะคะวา โกสัมภิยังวิหรติโคสิตาราเม เตนะโคปนะสมเยนะอายัสมาสันโน อาปติงอปจิตวานะอิจฉติง ปัสสิตุงเยเตภิกขุอภิชาติณ วันนี้อาตมาภาพจะได้แสดงคัมภีร์จุลวรรคกัณฑ์ที่แปดว่าด้วยกรรมขันธกะ เพื่อให้เป็นประโยชน์แก่พระพุทธศาสนาและพุทธศาสนิกชนทั้งหลายตลอดกาลนาน ตอนบาลีดำเนินความตามวาระพระบาลีที่ได้ยกขึ้นไว้เป็นเบื้องต้นแห่งเทศนานั้นว่า ในคราวที่สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าประทับอยู่ที่ โคสิตาราม เมืองโกสัมพีนั้น พระฉันนะภิกษุต้องอาบัติแล้วไม่ต้องการจะเห็นอาบัติ พวกภิกษุที่มีความมักน้อยเป็นต้นก็พากันโพธนายกโทษติเตียนว่า อย่างไรพระฉันนะต้องอาบัติแล้วจึงไม่ประสงค์จะเห็นอาบัติ แล้วก็กราบทูลให้สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงทราบ ลำดับนั้นสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าจึงตรัสสั่งให้ประชุมพระภิกษุสงฆ์ โดยมีเรื่องนั้นเป็นต้นเหตุแล้วทรงสอบถามภิกษุทั้งหลายว่า จริงหรือภิกษุทั้งหลาย ได้ยินว่าพระชนะต้องอาบัติแล้วไม่ต้องไม่ประสงค์จะเห็นอาบัติ ภิกษุทั้งหลายก็กราบทูลว่าจริงพระเจ้าค่ะแล้วสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าจึงตรัสติเตียนพระชนะโดยอเนกปริยาย แล้วตรัสแก่ภิกษุทั้งหลายว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ถ้าอย่างนั้นสงฆ์จงทำอุกเขปนิยกรรมเพราะไม่เห็นอาบัติแก่พระชนะภิกษุ คือสงฆ์ต้องยกต้องทำอย่างนี้ครั้งแรกสงฆ์ต้องโจทย์พระชนะภิกษุก่อน ครั้นโจทย์แล้วต้องให้ระลึกถึงความผิดครั้นให้ระลึกถึงความผิดแล้วต้องปรับอาบัติ ครั้นปรับอาบัติแล้วภิกษุผู้ฉลาดผู้มีกำลังพอต้องประกาศให้สงฆ์ทราบด้วยคำว่า ขอสงฆ์ทั้งหลายจงฟังถ้อยคำของข้าพเจ้า พระฉันนะภิกษุนี้ต้องอาบัติแล้วไม่ประสงค์จะเห็นอาบัติ สงฆ์พร้อมกันแล้วถ้าสงฆ์ต้องทำอุเขปนิยกรรม เพราะไม่เห็นอาบัติแก่พระฉันนะภิกษุคือสงฆ์ต้องไม่อยู่ร่วมฉันร่วมอันนี้เป็นญัตติ ขอสงฆ์จงฟังถ้อยคำของข้าพเจ้า พระฉันนะภิกษุนี้ต้องอาบัติแล้วไม่ประสงค์จะเห็นอาบัติ สงฆ์กำลังทำอุเขปนิยกรรมเพราะไม่เห็นอาบัติแก่พระฉันนะภิกษุ คือสงฆ์ไม่อยู่ไม่อยู่ร่วม <coughs> สงฆ์ไม่ร่วมอยู่ร่วมฉันการทำอุเขปนิยกรรมเพราะไม่เห็นอาบัติแก่พระฉันนะภิกษุ คือร่วมอยู่ร่วมฉันกับสงฆ์ไม่ได้ สมควรแก่ท่านผู้ใดขอให้ท่านผู้นั้นนิ่งอยู่ ไม่สมควรแก่ท่านผู้ใดขอให้ท่านผู้นั้นพูดขึ้น ให้ว่าดังนี้ถึงสามหน แล้วว่าสงฆ์ได้ทำพระชนะ ภิกษุแล้ว โมเมนต์เนาะสงฆ์ได้ทำอุเขปนิยกรรมคือร่วมอยู่ร่วมฉันกับสงฆ์ไม่ได้ เพราะเหตุที่ไม่เป็น เพราะเหตุที่ไม่เห็นอาบัติแก่ภิกษุ แก่พระฉันนะภิกษุแล้วสงฆ์ก็เห็นชอบด้วยแล้วสงฆ์จึงได้นิ่งอยู่ <coughs> ข้าพเจ้าขอจำเรื่องนี้ไว้โดยอาการอย่างนี้ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เธอทั้งหลายต้องบอกต่อๆกันไปทุกๆอาวาสว่าพระฉันนะภิกษุถูกสงฆ์ทำ อุเขปนิยกรรมคือไม่ให้อยู่ร่วมฉันร่วมกับสงฆ์เพราะเหตุที่ไม่เห็นอาบัติแล้วดังนี้ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายอุเขปนิยกรรมเพราะเหตุที่ไม่เห็นอาบัติอันประกอบด้วยองค์สามเป็นของไม่ชอบธรรมด้วยไม่ชอบวินัยด้วย ระงับไม่ดีด้วย องค์สามนั้น คือทำในที่ลับหลังหนึ่งทำโดยไม่สอบถามก่อนหนึ่งทำโดยไม่ได้รับปฏิญญาหนึ่ง ยังมีองค์สามอื่นอีกคือทำอุเขปนิยกรรมนั้นด้วยไม่มีอาบัติหนึ่งทำด้วยอาบัติอันไม่เป็นเทศนาคามินีหนึ่ง ทำด้วยอาบัติที่ได้แสดงแล้วหนึ่ง ยังมีองค์สามอื่นอีกคือไม่โจทย์ก่อนแล้วจึงทำหนึ่งไม่ให้ระลึกก่อนแล้วจึงทำหนึ่งไม่ปรับอาบัติก่อนแล้วจึงทำหนึ่ง ยังมีองค์สามอื่นอีกคือทำในที่ลับหลังทำในทำโดยไม่ชอบทำหนึ่งทำโดยพวกหนึ่ง ยังมีองค์สามอื่นอีกคือทำโดยไม่สอบถามก่อนหนึ่งทำโดยไม่ชอบธรรมหนึ่งทำโดยพวกหนึ่ง ยังมีองค์สามอื่นอีกคือทำโดยไม่ได้รับปฏิญญาหนึ่งทำโดยไม่ชอบธรรมหนึ่ง ทำโดยพวกหนึ่ง ยังมีองค์สามอื่นอีกคือทำโดยไม่มีอาบัติหนึ่งทำโดยไม่ชอบธรรมหนึ่งทำโดยพวกหนึ่ง ยังมีองค์สามอื่นอีกคือทำโดยอาบัติที่ไม่เป็นเทศนาคามินีหนึ่ง ทำโดยไม่ชอบธรรมหนึ่งทำโดยพวกหนึ่งยังมีองค์สามอื่นอีกคือทำโดยอาบัติที่ได้แสดงแล้วหนึ่งทำโดยไม่ชอบธรรมทำโดยพวกหนึ่ง ยังมีองค์สามอื่นอีกคือทำโดยไม่โจทย์ก่อนหนึ่งทำโดยไม่ชอบธรรมหนึ่งทำโดยพวกหนึ่ง ยังมีองค์สามอื่นอีกคือทำโดยไม่ให้ระลึกก่อนหนึ่งทำโดยไม่ชอบธรรมหนึ่งทำโดยพวกหนึ่ง ยังมีองค์สามอื่นอีกคือทำโดยไม่ปรับอาบัติก่อนหนึ่งทำโดยไม่ชอบธรรมหนึ่งทำโดยพวกหนึ่งจบหมวดสิบสองแห่งกรรมที่ไม่เป็นธรรมในอุเขปนิยกรรมเพราะเหตุที่ไม่เห็นอาบัติเพียงเท่านี้ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายอุเขปนิยกรรมเพราะเหตุที่ไม่เห็นอาบัติอันประกอบด้วยองค์สาม เป็นของชอบธรรมเป็นของชอบธรรมด้วยเป็นของชอบวินัยด้วยเป็นของระงับดีด้วย องค์สามนั้นคือทำในที่เฉพาะหน้าหนึ่งสอบถามก่อนแล้วจึงทำหนึ่งรับปฏิญญาก่อนแล้วจึงทำหนึ่ง ยังมีองค์สามอื่นอีกคือทำโดยอาบัติหนึ่งทำโดยอาบัติที่เป็นเทศนาคามินีหนึ่งทำโดยอาบัติที่ยังไม่ได้แสดงหนึ่ง ยังมีองค์สามอื่นอีกคือโจทย์ก่อนแล้วจึงทำหนึ่งให้ระลึกก่อนแล้วจึงทำหนึ่งปรับอาบัติก่อนแล้วจึงทำหนึ่ง ยังมีองค์สามอื่นอีกคือทำในที่เฉพาะหน้าหนึ่งทำโดยชอบธรรมหนึ่งทำโดยพร้อมเพรียงหนึ่ง ยังมีองค์สามอื่นอีกคือทำโดยสอบถามก่อนแล้วหนึ่งทำทำโดยชอบธรรมหนึ่งทำโดยพร้อมเพรียงหนึ่ง ยังมีองค์สามอื่นอีกคือทำโดยได้รับปฏิญญาแล้วหนึ่ง ทำโดยชอบธรรมหนึ่งทำโดยพร้อมเพรียงหนึ่ง ยังมีอีก สามอื่นอีกคือทำโดยอาบัติหนึ่งทำโดยชอบธรรมหนึ่งทำโดยพร้อมเพรียงหนึ่ง ยังมีองค์สามอื่นอีกคือทำด้วยอาบัติที่เป็นเทศนาคามินีหนึ่งทำโดยชอบธรรมหนึ่งทำโดยพร้อมเพรียงหนึ่ง ยังมีองค์สามอื่นอีกคือทำโดยโจทย์ก่อนแล้วหนึ่งทำโดยชอบธรรมหนึ่งทำโดยพร้อมเพรียงหนึ่ง ยังมีองค์สามอื่นอีกคือทำโดยให้ระลึกถึงความผิดก่อนหนึ่งทำโดยชอบธรรมหนึ่งทำโดยพร้อมเพรียงหนึ่ง ยังมีองค์สามอื่นอีกคือทำโดยปรับอาบัติก่อนหนึ่งทำโดยชอบธรรมหนึ่งทำโดยพร้อมเพรียงหนึ่งยังมีองค์สามอื่นอีกคือ ทำโดยปรับอาบัติก่อนหนึ่งทำโดยชอบธรรมหนึ่งทำโดยพร้อมเพรียงหนึ่งจบหมวดสิบสองแห่งกรรมที่เป็นธรรมในอุเขปนิยกรรม เพราะเหตุที่ไม่เห็นอาบัติเพียงเท่านี้ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายเมื่อสงฆ์จำนง ก็ทำอุกเขปนิยกรรมเพราะเหตุที่ไม่เห็นอาบัติแก่ภิกษุผู้ประกอบด้วยองค์สาม คือภิกษุนั้นเป็นผู้ทำความบาดหมางความทะเลาะความ ทำความโต้เถียงทำความมีปากเสียง ทำอธิกรณ์ขึ้นในสงฆ์หนึ่งภิกษุนั้นเป็นพาลไม่ฉลาดมากไปด้วยอาบัติ มีความประพฤติขาดวิ่นหนึ่งภิกษุนั้นคลุกคลีด้วยคฤหัสถ์ในทางที่ไม่สมควรหนึ่ง ยังมีองค์สามอื่นอีกคือภิกษุนั้นมีศีลวิบัติในอธิศีลหนึ่ง มีอาจารวิบัติในอาชาจารหนึ่งมีทิฏฐิวิบัติในอติทิฏฐิหนึ่ง ยังมีองค์สามอื่นอีกคือภิกษุนั้นติเตียนพระพุทธเจ้าหนึ่งติเตียนพระธรรมเจ้าหนึ่งติเตียนพระสงฆ์เจ้าหนึ่ง ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เมื่อสงฆ์จำนงก็ทำอุเขปนิยกรรมเพราะเหตุที่ไม่เห็นอาบัติแก่ภิกษุสามจำพวกได้ คือจำพวกที่ทำความบาดหมางจนกระทั่งทำอธิกรณ์ขึ้นในสงฆ์หนึ่งจำพวกที่เป็นพาลไม่ฉลาดมากไปด้วยอาบัติมีความประพฤติขาดวิ่นหนึ่งจำพวกที่คลุกคลีด้วยคฤหัสถ์ในทางที่ไม่สมควรหนึ่ง ยังมีอีกสามจำพวกคือจำพวกที่มีศีลวิบัติในอธิศีลหนึ่งจำพวกที่มีอาจารวิบัติในอาชาจารหนึ่ง จำพวกที่มีทิฏฐิวิบัติในอติทิฏฐิหนึ่งยังมีอีกสามจำพวกคือจำพวกติเตียนพระพุทธเจ้าหนึ่งจำพวกติเตียนพระธรรมเจ้าหนึ่งจำพวกติเตียนพระสงฆ์เจ้าหนึ่งจบหมวดสิบหกอันว่าด้วยความจำนงในอุเขปนิยกรรม เพราะเหตุที่ไม่เห็นอาบัติเพียงเท่านี้ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายภิกษุผู้ที่ถูกสงฆ์ทำอุเขปนิยกรรมนั้นต้องประพฤติตัวให้ดี การประพฤติตัวดีนั้นคือไม่ให้อุปสมบทหนึ่งไม่ให้นิสัยหนึ่งไม่ให้สามเณรปฏิบัติตนหนึ่ง ไม่ยินดีต่อการรับหน้าที่สอนนางภิกษุณีหนึ่งถึงรับหน้าที่แล้วก็ไม่สอนนางภิกษุณีหนึ่งถูกสงฆ์ลงอุเขปนิยถูกสงฆ์ทำอุเขปนิยกรรม เพราะเหตุที่ไม่เห็นอาบัติด้วยอาบัติใดไม่ต้องอาบัตินั้นอีกหนึ่งไม่ต้องอาบัติอื่นอันคล้ายกับอาบัตินั้นหนึ่งไม่ต้องอาบัติอื่นที่เลวกว่านั้นหนึ่ง ไม่ติเตียนกรรมหนึ่งไม่ติเตียนภิกษุทั้งหลายผู้ทำกรรมหนึ่งไม่ยินดีต่อการกราบไหว้การลุกรับการยกมือไหว้การนับถือการนำอาสนะมาให้การนำที่นอนมาให้การนำน้ำล้างเท้ามาให้การนำตั่งนั่งล้างเท้ามาให้การนำเครื่องเช็ดเท้ามาให้การขอรับบาตรจีวรการถูหลังให้ ในเวลาอาบน้ำ ของภิกษุปกติหนึ่งไม่โจทภิกษุปกติด้วยศีลวิบัติหนึ่งไม่โจทภิกษุปกติด้วยอาจารวิบัติหนึ่ง ไม่โจทภิกษุปกติด้วยทิฏฐิวิบัติหนึ่งไม่โจทภิกษุ ปกติด้วยอาชีววิบัติหนึ่งไม่ทำให้ภิกษุทั้งหลายแตกกันหนึ่ง ไม่ใช้ธงของคฤหัสถ์หนึ่ง ไม่ใช้ธงของเดียรถีหนึ่งไม่คบเดียรถีหนึ่งคบแต่ภิกษุทั้งหลายหนึ่ง ศึกษาในทางภิกษุไม่อยู่ร่วมในที่มุงอันเดียวกับภิกษุ กันกับภิกษุปกติหนึ่ง ไม่อยู่ในที่ไม่มีเครื่องมุงอันเดียวกันกับภิกษุปกติหนึ่งไม่อยู่ในที่เป็นอาวาส หรือไม่เป็นอาวาสซึ่งไม่มีเครื่องมุงเป็นอันเดียวกันหนึ่ง เห็นภิกษุปกติมาต้องลุกจากที่นั่งหนึ่งรุกรานภิกษุปกติในภายในหรือภายนอกไม่ได้หนึ่งห้ามอุโบสถของภิกษุปกติไม่ได้หนึ่งห้ามปวารณาของภิกษุปกติไม่ได้หนึ่งว่ากล่าวภิกษุผู้เป็นโจทย์ไม่ได้หนึ่ง ว่ากล่าวใครก็ไม่ได้หนึ่ง ขอโอกาสโจทย์ใครก็ไม่ได้หนึ่งโจทย์ใครก็ไม่ได้หนึ่ง ให้ใครระลึกถึงความผิดก็ไม่ได้หนึ่งให้ภิกษุทั้งหลายทะเลาะกันก็ไม่ได้หนึ่ง ขอจบข้อวัดสี่สิบสามข้อในอุเขปนิยกรรม เพราะเหตุที่ไม่เห็นอาบัติเพียงเท่านี้ของดเนื้อความในพระบาลีไว้เพียงเท่านี้ ตอนอรรถกถา ในอรรถกถาว่าคำว่าใช้ธงของคฤหัสถ์ไม่ได้นั้นคือนุ่งผ้าของคฤหัสถ์ที่ไม่ได้ตัดชาย หรือที่มีชายเป็นลายดอกไม้เป็นต้นมาดอกไม้ไม่ได้ หรือที่มีชายเป็นลายดอกไม้ไม่ได้คำว่าใช้ธงของเดียรถีย์ไม่ได้นั้น คือนุ่งห่มผ้าของพวกเดียรถีย์มีผ้ากรองไม่ยากคาเป็นต้นไม่ได้ คำว่าในภายในหรือภายนอกนั้นหมายภายในวิหารหรือภายนอกวิหาร บททั้งสามมีบทว่าคบเดียรถีย์ไม่ได้เป็นต้นนั้นมีเนื้อความตื้นทั้งนั้น คำนอกนี้ทั้งสิ้นมีแจ้งอยู่ในปริวาสิกขันธกะนอกนั้นเหมือนกับในที่กล่าวไว้ในตัชนียกรรมโน้น อุเขปนิยกรรมเพราะเหตุที่ไม่แก้ไขอาบัติก็เหมือนกับอุเขปนิยกรรมนี้ เรื่องอริ t ภิกษุมีอยู่ในขุททกะวรรณนา ในคำทั้งหลายเป็นต้นว่า ทำความบาดหมางเป็นต้นนั้นคือภิกษุนั้นทำการทะเลาะเป็นต้น เพราะอาศัยทิฏฐิใดเมื่อไม่สละทิฏฐินั้น สงฆ์ต้องทำอุเขปนิยกรรมคำนอกจากนี้เหมือนกับในที่กล่าวแล้วที่กล่าวไว้ในตัชนียกรรมโน้นเป็นอันว่า ในที่นี้ได้กล่าวข้อวัดสี่สิบสามข้อสำหรับการประพฤติให้ดีไว้แล้วดังนี้ตอนฎีกา ในฎีกาว่าคำว่าต้องทำกรรมเพราะไม่เห็นอาบัตินั้นคือต้องทำอุเขปนิยกรรมเพราะเหตุที่ไม่เห็นอาบัตินั้นเท่านั้น ส่วนกรรมอื่นๆมีตัชนียกรรมเป็นต้นสงฆ์ต้องปรับอาบัติแล้วจึงทำด้วยองค์ทั้งหลาย มีการทำการบาดหมางเป็นต้นเพราะเหตุที่ไม่เห็นอาบัตินั้นก็มีเพราะเหตุที่ไม่แก้ไขอาบัตินั้นก็มีนอกจากนี้มีเนื้อความตื้นเท่านั้น จึงเป็นอันว่าจบพระวินัยเทศนากันนี้เพียงเท่านี้เอวังก็มีด้วยประการฉนี้